พูดไม่เก่งเป็นเซลล์ได้ไหม พูดไม่เก่งทำงานขายได้ไหม คือพี่อยากให้คิดง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ การพูดเก่งมันก็สำคัญแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ถ้าเราอ่ะเป็นคนที่พูดเป็น มันฝึกพูดกันได้ค่ะ อย่างเช่นพูดเป็นเนี่ย รู้ว่าเราควรพูดอะไร รู้ว่าควรนำเสนอลูกค้าช่วงไหน รู้ว่าควรแบบ เริ่มทำความรู้จักกับลูกค้ายังไง สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับลูกค้ายังไง รู้ว่า product ของเราเป็นยังไง คือเราสามารถฝึกพูดได้นะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ของงานขายก็คือ เราอ่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีหรือเปล่า เราฟังออกหรือเปล่า ฟังไปถึงใจของลูกค้าหรือเปล่า ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร พูดง่ายๆเลยนะคะ ให้นึกเห็นภาพออก ลองเปรียบเทียบเหมือนเพื่อนคนหนึ่งของเรานะคะ ที่เจอกันแต่ละครั้งวันๆ เพื่อนพูดแต่เรื่องของตัวเอง คบกันมาตั้งนาน ไม่เคยเลยที่จะแบบ รู้ไปถึงจิตใจของเรา ไม่เคยรู้เลยว่าเราชอบอะไร ชอบกินอะไร ชอบไปเที่ยวที่ไหน เพื่อนรู้อย่างเดียวว่าเพื่อนจะมาพูดอะไรให้เราฟัง อย่างเงี้ย เก็ตออก เก็ตไหมคะ คือแบบเวลานั่งคุยด้วยกันเราก็จะไม่รู้สึกว่ามีส่วนร่วมด้วย ไม่รู้สึกว่าสนุก นั้นย้อนกลับไปถึงลูกค้านะคะ ง่ายๆ คือเราอะทำยังไงก็ได้ พูดยังไงก็ได้ ที่แบบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลูกค้านะคะ มีให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับเรา ทักษะของการพูดเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถฝึกฝนและเรียนรู้กันได้ เพราะพี่อะก็เป็นคนนึงนะคะ ที่ไม่ใช่แบบเป็นเซลล์ที่พูดเก่งอะไรมาก แต่พี่อะก็เป็นคนที่พูดเป็นนะคะ รู้ว่าควรปิดการขายเมื่อไหร่ รู้ว่าควรแบบพูดกับลูกค้าแบบไหนบ้าง ให้ลูกค้าเชื่อถือและเชื่อมั่นในสินค้าของเรา เชื่อในคำพูดของเราทั้งหมดอย่างนี้นะคะ ก็ วันนี้มาสรุปง่ายๆ แล้วก็มาแนะนำเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ EP ต่อไปก็จะมาแชร์ข้อมูลดีๆให้ฟังกันอีกเกี่ยวกับพื้นฐานงานขายง่ายๆอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะ shortcut ทั้งหมดมาให้ทีเดียว ขอบคุณค่ะ